ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มา คุยกันเรื่อง เหรียญ10 บาทนะครับ ที่ค่อนข้างจะใหม่ครับเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่ง มีราคาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่เราก็ต้องมาสังเกตเอานะครับว่า เราอยากจะได้ราคาที่สูงครับ คือการสังเกตเหรียญที่มีลักษณะ ที่ราคาต้องตานะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญ ที่เป็นนักสะสมรุ่นใหม่นะครับ ได้มารับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับเหรียญ10 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับ แสงเทียนก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สั่นแจ้งเตือนนะครับ ช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเทียนนะครับ ได้ จัดทำคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีสาระดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทครับ ปีพ.ศ. 2551 นะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับจะ ทำออกมาแบบ2บล็อก2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนรุ่นที่2นี้นะครับก็จะเป็น รุ่นพระเศียรใหญ่นะครับทำมาเป็น2แบบเลยนะครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบกันดีครับ ลักษณะของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างโชคโชนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นปี51นี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งเป็นจุด4จุดนะครับจุด4จุดนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อนะครับอำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานะครับ เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ โดยด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2551 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2551 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 18 ล้านนะครับ 450,000 เหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยกว่าเหรียญ พระเศียรเล็กมากนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกัน เหรียญตัวเหรียญแล้วยอดผลิตออกมาน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับก็น่าสะสมเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะใหม่กว่านะครับ ใหม่กว่าเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับแต่เราก็อยากจะมาแนะนำให้สะสมนะครับ ซึ่งราคาที่ประเมินไว้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC หรือว่าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้ครับแสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับจะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงครับและก็ ยังเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากครับราคานี้ ก็ค่อนข้างจะสูงกว่าราคาที่กล่าวมาแล้วอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ10 บาทเหมือนกันครับ ปีพศ 2555 นะครับตัวเลขกำลังสวยนะครับเลขตอง 5 เลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สภาพของเหรียญก็น่าจะอยู่ที่ 70% นะครับ 70% นิดๆนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญ กษาปณ์นะครับสองสีนะครับ สีขาวและสีทองนะครับราคาอยู่หน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับด้านหน้าก็จะมี พ่อหลวงร.9ของเรานะครับหรือพระบาทสมเด็จใน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือพ่อหลวงร.9ของเรานะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองครับเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ยอดพระปรางก็จะมีอักษรเบลครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2555 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2555 นี้นะมียอดผลิตอยู่ที่ 124 ล้านนะครับ 110,000 เหรียญนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เราอย่าไปมัวคิดนะครับว่าจะสะสมแต่เหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ การสะสมเหรียญนะครับ ไม่ต้องไป มองว่าเหรียญหายากเหรียญหาง่ายครับ มันขึ้นอยู่กับว่า เราสะสมเหรียญนั้นเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลาน ภายหลังได้ดูหรือว่าเพื่อเก็บเหรียญสะสมเหรียญไว้เป็นการค้านะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ จุดประสงค์ในการเก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ สามารถเก็บได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งการเก็บ ออมนะครับ ก็เป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงนะครับ ก็อย่างแสงเทียน แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษนี้นะครับกำลังเป็นที่ต้องการ ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีความผิดพลาดทางการผลิตนะครับ หรือว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนบล็อกเคลื่อนนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีเรือนะครับเหรียญเนื้อเกินต่างๆครับ ซึ่งราคานั้นค่อนข้างจะสูงกว่า ราคาหน้าเหรียญนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นเหรียญปีพศ 2556 นะครับ เป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะกว่า 2 เหรียญที่กล่าวมาแล้วนะครับ สภาพของเหรียญก็ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วสภาพของเหรียญก็ประมาณอยู่ที่ 70% นะครับ แต่รายละเอียดก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือ รอยนูนรอยเบ้านะครับต่างๆนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับ ส่วนเบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก ด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2556 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2556 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 165 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับมีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับยอด 165 ล้านที่ แสงเทียนรายงานไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเหลืออยู่ไม่ครบนะครับ แล้วก็ยัง ไม่เป็นที่ปรากฏนะครับว่า จำนวนเหรียญจริง ๆ นะครับ เหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ จึงไม่ปรากฏนะครับยังไม่มีหลักฐานมายืนยันนะครับ ซึ่งมีการเรียกเก็บคืนไปนี้ครับเพื่อจะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ นำมาผลิตเหรียญรุ่นใหม่ออกมานะครับ เพื่อมาใช้ในระบบหมุนเวียนของประเทศไทยนะครับ จึงอยากจะ แจ้งกล่าวให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่น้องถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษยังไงแสงเทียนก็ได้กล่าวมา ดังต้นคลิปแล้วนะครับ จึงที่มีราคาสูงแล้วก็ยังเป็นที่ ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ